สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ชาวแฟนเพจโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรานะครับ ผมหมอพงษ์วุฒิหรือหมอแบงค์นะครับ กุมารแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งที่เจอเยอะมากในช่วงนี้ นั่นก็คือโรคท้องเสียนั่นเองนะครับ โรคท้องเสียจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อนี้หรอกครับ มันเกิดจากการที่มีการติดเชื้อหรืออักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ ซึ่งเด็กจะมีอาการได้ตั้งแต่ไข้ ปวดท้อง ถ่ายเหลวหรืออาเจียนนะครับ โดยมากเนี่ยคำถามยอดฮิตคือคุณหมอถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเหลวอย่างเดียวไม่มีไข้เลยไม่ปวดท้อง หรือในบางรายมีแค่มวลมวลท้อง ไม่อาเจียนไม่มีไข้ ไม่ท้องเสีย กรณีแบบนี้เนี่ยจัดเป็นโรคนี้ไหมนะครับ อันวันนี้หมอก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ อาการทั้งสี่อย่างที่เราพูดไปเนี่ยสามารถค่อยๆเกิดขึ้นทีละอาการได้ โดยมากมักจะแสดงอาการครบประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกนะครับ ทีนี้เวลาเราลูกมีอาการเหล่านี้เนี่ยครับจำเป็นไหมที่ต้องพามาพบแพทย์ทันทีนะครับ ที่ถูกต้องคือเราสามารถสังเกตอาการที่บ้านก่อนได้ โดยยึดหลักสามข้อต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือไข้ ไข้เป็นเพียงอาการที่บ่งบอกว่าลูกนั้นมีการติดเชื้อมากหรือน้อยนะครับ และโดยมากไข้มักจะมีในช่วง สองถึงสาม วันแรกของการติดเชื้อ แต่อีกสองอาการที่คุณหมออยากให้คุณผู้ปกครองเนี่ยอาจช่วยสังเกตนะครับ คือหนึ่ง สมดุลน้ำหมอยกตัวอย่างเช่น คนไข้คนแรกไม่มีไข้เลยนะครับนายกไม่มีไข้เลย แต่อาเจียนสิบรอบทานไม่ได้ถ่าย ห้าหก รอบ แต่นายขอไข่ มีไข้สูงแต่ทานดีเลยวิ่งเล่นได้นะครับ ทานอาหารได้ดี กรณีแรกเนี่ยถือว่าอาการหนักกว่านะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สองก็คือสมดุลน้ำนั่นเองนะครับต้องประเมินน้ำเข้าและน้ำออกกล่าวคืออาเจียนนะครับกี่รอบถ่ายเหลวกี่รอบและทานได้จริงน้ำเข้าร่างกายกี่รอบคล้ายๆเงินกำไรขาดทุนนะครับ ส่วนข้อที่สามข้อสุดท้ายคืออาการร่วมรุนแรง เช่น มีปวดท้องรุนแรงอาเจียนไม่หยุดเลยซึมชักหรือว่าถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดหรือเปล่านะครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีนะครับ การสังเกตอาการแล้วเราสังเกตอะไรกันบ้างนะครับ หมอยกตัวอย่างเช่น วันแรกมีไข้ มีอาเจียนห้ารอบ เราอาจจะสังเกตก่อนว่าเด็กสามารถ จิบน้ำเกลือแร่ทานข้าวพอได้ไหม แต่หากว่าเราสังเกตสักประมาณครึ่งวันแล้วโอ้โหเด็กซึมเลยนะครับ ไม่วิ่งเล่นเลยยังถ่ายต่อเนื่องทานไม่ได้อาเจียนต่อเนื่อง กรณีแบบนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลครับ เพราะแนวโน้มไม่ดีแล้วนะฮะ การติดเชื้อทางเดินอาหารนั้นโดยมากมักจะเป็นเชื้อไวรัสตามฤดูกาล ส่วนน้อยจะเป็นแบคทีเรีย หากว่าเด็กมีอาการไข้สูงซึม หรือถ่ายออกมาเป็นมูกเลือด กรณีแบบนี้จะทำให้เราสงสัยในกลุ่มแบคทีเรียมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้เวลาที่มา admit โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ มีการให้น้ำเกลือทางหลอดเลือด เป็นการการันตีว่าเด็กเนี่ยจะไม่ขาดน้ำ ลองนึกภาพเวลาที่เราติดเชื้อ เราทานไม่ได้ เราอาเจียนออก น้ำจะออกจากร่างกายตลอด และเด็กก็มักไม่ค่อยทาน ดังนั้นเราจะตัดปัญหานี้โดยการเราทราบอยู่แล้วว่าช่วงแรกเนี่ยเด็กไม่ทานถูกไหมครับ เราก็จะให้น้ำเกลือเข้าหลอดเลือดเลยนะ ต่อให้เด็กหลับเด็กงอแงไม่ทาน น้ำก็เข้าร่างตลอดนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเราจะมีการตรวจอุจจาระ ตัวอุจจาระก็จะเป็นสิ่งบ่งบอกว่าการติดเชื้อรอบนี้เนี่ยค่อนไปทางไวรัสหรือแบคทีเรีย โดยหมอจะตรวจเซลล์นะครับ ตรวจหาไวรัสเช่นโรตาโนโรอะดีโนไวรัส และสุดท้ายทำการเพาะเชื้อในอุจจาระ ซึ่งการเพาะเชื้อเราจะต้องรอผลประมาณหนึ่งอาทิตย์ โดยมากเราจะไม่รอครับคุณแม่ เราจะให้ยาฆ่าเชื้อไปเลยนะ แล้วก็ประเมินอาการส่วนมากจะได้กลับบ้านก่อน และนัดมาตรวจติดตามหลังกลับบ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งเป็นช่วงที่ผลเพาะเชื้อในอุจจาระออกพอดีนะครับ สรุป หนึ่ง หากว่าลูกมีอาการอาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวหรือไข้ จะทำให้เรานึกถึงโรค ท้องเสียหรือที่เรียกว่ากระเพาะอาหารและลำไส้ติดเชื้อ สอง เราสามารถสังเกตอาการได้เต็มที่ก็หนึ่งวันครับไม่ควรเกิน โดยสังเกตไข้ สมดุลน้ำและอาการร่วมรุนแรงนะครับ หากว่าคุณพ่อคุณแม่มีเกลือแร่ที่บ้าน เราสามารถให้เด็กเนี่ยจิบนะครับ ชงโดยชงที่ถูกต้องเนี่ย มันจะมีตามฉลากซองระบุอยู่เช่นหนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยสี่สิบซีซี จิบน้อยๆแต่บ่อย ข้อควรระวังนะครับคือ ซองน้ำเกลือโดยมากในทางการแพทย์เนี่ยจะมีอยู่สองชนิด ก็คือสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ หากว่าเราให้ผิดชนิดและปริมาณมากเกิน จะทำให้เกลือแร่คั่งได้ ซึ่งไตของเด็กก็จะทำงานหนักขึ้นในบางราย ได้รับเกลือแร่เช่นโซเดียมมากเกินไป ก็จะมีอาการเปลือกตาหรือหน้าบวมได้นะครับครับ และอย่าลืมติดตามกันนะครับว่าในคลิปหน้าหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคยอดฮิตอะไร ผู้ปกครองสามารถคอมเมนต์ ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้นะครับ สามารถ request มาได้หรือทาง inbox ก็ได้ว่าอยากให้หมอแบงค์เนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ